อะไรเหรอ มันคืออะไรอ่ะ
น่าเล่นดีนะแต่
อ๋อ ที่ปล่อยลงมาแล้วนี่นะ อ๋อ ที่แบบรับใช่ไหมนี่ไง
เหมือนอันนั้นอะ
แล้วใครเป็นคนปล่อยอ่ะ
ไอ้150 บาทครับเลือกเลย
แล้วใครเป็นคนปล่อยมันลงมา
ทำไมอันนี้เขียนว่า299
วิธีการเล่น เราต้องปล่อยเองหรือว่าต้องมีคนปล่อยให้เรา
ไม่รู้อะ
ตรงเนี้ย ต้องมีคนปล่อยให้เราอ่ะ นี่นะคะทุกคน น้องธันวาไม่ยอมกลับร้าน <laughs> น้องธันวาไม่ยอมกลับร้าน อ๋อ นี่ไง100 100นี่อันไหนอ่ะ
ก็จะมีเนี่ยครับ จะมีเริ่มต้นที่100
ร้อยอยู่ฝั่งนี้เกลลี่
ฝั่งนู้นก็มี
อ๋อ ฝั่งนู้นก็มี เป็นบางอัน มีตังเหรอธันวามีตังกี่บาท ไม่มี มีตังอยู่100ใช่ป่ะ แม่ให้มาเท่าไหร่200 <laughs> ไปหาแม่ก่อนไหม ธันวาไปหาแม่ก่อนไหม
200
แม่ให้มาซื้อของกิน แม่ให้ตามมาซื้อของกินไม่ใช่เหรอ ฮะ ไปหาแม่ก่อนไหมเดี๋ยวค่อยมาซื้อไหม ธันวาครับ ไปเราไปร้านก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาอีกรอบหนึ่งไป ไปบอกแม่ก่อนไป เดี๋ยวเรามาอีกรอบหนึ่งเล็งไว้ก่อนเล็งไว้ก่อนเล็งไว้ก่อนเฉยๆเล็งไว้ก่อน เออ นี่ไงกี่บาทรถกี่บาท หืม อันนั้นอะไร
101แก้วของตัวอันนี้
แก้วอะไรนะ
ที่แบบเอา
อ๋อเหรอที่มันอ๋อ
อ๋อ
ความอ่ะนะ โอ้นี่นะคะทุกคนตอนนี้ดีไซน์กับเกลลี่นะกำลังมุ่งหน้าจะไปร้านอะไรกันก็ไม่รู้นะคะทุกคนนี่ เกลลี่เป็นไกด์นะ จะไปร้านอะไรกันคะดีไซน์เกลลี่
กินเยลลี่
ฮะเยลลี่ เดี๋ยวเรามาเคลียร์กันก่อนรอบที่แล้วซื้อที่งานฤดูหนาวลำพูนนะยังอยู่ในตู้เย็นเลยนะ ยังไม่ได้กินเลยนะดีไซน์ ยังอยู่ในกระปุกเหมือนเดิมอย่า
อันนั้นร้านกอล์ฟ
เออ เหมือนกันเนี่ยไอ้เส้นๆเนี่ยแม่ยังจำได้อยู่เลย ยังอยู่ในตู้เย็นเหมือนเดิม ทะลุซอยแล้วนะ ฝั่งนี้เป็นของเล่น อันนี้มีน้ำ โอ้โห คือมีหลายซอยมากอะ ฮะ ตู้คีบไหน ปล่อยมัน <laughs> วิ่งไปนู่นแล้วทุกคน เฮ้ยอะไรขนาดในงานฤดูหนาวมีตู้คีบมาอีกแล้วเนี่ย โอ้โหเขาลงทุนเช่าล็อกเช่าอันนี้เอาตู้คีบมาลงเลยนะเนี่ยคะทุกคน ว้าว มีอะไรบ้าง Care Bear ของจริงไหม Care Bear ของแท้ด้วยนะเนี่ย เกลลี่บอกว่าเกลลี่จะพาไปร้านกระเป๋าใช่ไหม เกลลี่บอกว่ากระเป๋าน่ารักมาก เดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้โห นี่เลย ฝุ่นแล้วนะ ถ้ายังไม่ได้กินน้ำก็ใส่แมสก่อนก็ได้นะ ฝุ่นเยอะนะคะ เออ ไม่ได้กินอะไรใส่แมสก่อน ร้านเนี้ยเหรอ เกลลี่ อ๋อ ยังไม่เปิดทุกคน เศร้า เขาเปิดกันหมดแล้วนะ